พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือเยเนซิสบทที่ 44 โยเซฟได้สั่งคนดูแลบ้านว่าจงจัดอาหารมาใส่กระสอบของคนเหล่านี้ให้เต็มตามที่จะขนไปได้ และเอาเงินของแต่ละคนใส่ไว้ในปากกระสอบของทุกคน จงใส่จอกเงินของเราไว้ในปากกระสอบของคนสุดท้องนั้นพร้อมกับเงินค่าข้าวของเขาด้วย คนดูแลบ้านก็ทำตามโยเซฟสั่ง ครั้นเวลารุ่งเช้าก็ส่งคนเหล่านั้นกับลาของเขาไป เมื่อเขาออกไปจากเมืองยังไม่ไกลนัก โยเซฟสั่งคนดูแลบ้านว่า จงลุกขึ้นตามคนเหล่านั้นไป เมื่อตามทันแล้วให้ถามว่า พวกเจ้าทำการชั่วตอบการดีทำไมเล่า จอกนั้นคือจอกเฉพาะที่เจ้านายของข้าพเจ้าใช้ และใช้ทำนายไม่ใช่หรือ พวกท่านกระทำเช่นนั้นเป็นการชั่ว คนดูแลบ้านก็ตามไปทัน แล้วกล่าวแก่เขาตามคำเหล่านั้น คนเหล่านั้นจึงพูดกับเขาว่า เหตุไฉนนายของข้าพเจ้าจึงว่าอย่างนี้ ซึ่งทาสของท่านจะไม่ทำการเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด ดูกรท่าน เงินที่ข้าพเจ้าทั้งหลายพบในปากกระสอบนั้น ข้าพเจ้ายังได้นำกลับมาจากดินแดนคานาอันคืนให้แก่ท่าน ข้าพเจ้าทั้งหลายจะลักเงินทองไปจากบ้านเจ้านายของท่านได้อย่างไรเล่า ถ้าจะพบของนั้นอยู่ที่ใดในพวกข้าพเจ้าผู้ทาสของท่าน ก็ให้ผู้นั้นตายเถิด และข้าพเจ้าทั้งหลายยอมเป็นทาสของเจ้านายของข้าพเจ้าด้วย ผู้ดูแลบ้านจึงว่า จงทำตามคำที่ท่านกล่าวนั้นเถิด ถ้าเราพบของนั้นที่ผู้ใด ผู้นั้นจะต้องเป็นทาสของเรา แต่ท่านทั้งหลายจะหามีความผิดไม่ เขาทั้งหลายจึงรีบยกกระสอบลงถึงดิน แล้วเปิดกระสอบของแต่ละคนออก ผู้ดูแลบ้านก็ค้นดูตั้งแต่คนหัวปี จนถึงคนสุดท้อง ก็พบจอกนั้นอยู่ในกระสอบของเบนยามิน เขาทั้งปวงก็ฉีกเสื้อผ้าของตนเสีย ขนของบรรทุกขึ้นหลังลากลับมายังเมือง ฝ่ายยูดาห์กับพี่น้องทั้งปวงก็กลับมายังบ้านโยเซฟ ท่านก็ยังอยู่ที่นั่น เขาได้ก้มกราบลงถึงดินต่อหน้าท่าน โยเซฟจึงถามเขาว่า เจ้าทั้งหลายทำอะไรไป เจ้าทั้งหลายไม่รู้หรือว่าคนอย่างเราเป็นผู้ทำนายได้ ยูดาห์จึงตอบว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะกล่าวต่อนายของข้าพเจ้าอย่างไร จะพูดอะไรได้อีกเล่า จะแก้ตัวอย่างไรได้ พระเจ้าทรงพบความผิดบาปของพวกข้าพเจ้าผู้ทาสของท่านแล้ว พวกข้าพเจ้ากับทั้งคนที่ได้ถูกพบว่าจอกอยู่ในมือเขานั้น จะยอมเป็นทาสของนายข้าพเจ้า แต่โยเซฟพูดว่า เราจะไม่ทำอย่างนั้นเป็นอันขาด คนที่ได้ถูกพบว่าจอกอยู่ในมือเขานั้นจะเป็นทาสของเรา แต่ส่วนเจ้าทั้งหลายจงกลับขึ้นไปหาบิดาด้วยความสุขเถิด ครั้งนั้นยูดาห์เข้าไปใกล้โยเซฟเรียนท่านว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ทาสของท่าน ขอกราบเรียนท่านสักคำหนึ่ง ขอท่านอย่าได้ถือโทษข้าพเจ้าผู้เป็นทาสของท่านเลย เพราะท่านก็เป็นเหมือนฟาโรห์ นายของข้าพเจ้าเคยถามข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นทาสของท่านว่า พวกเจ้ายังมีบิดาหรือน้องชายอยู่หรือ พวกข้าพเจ้าได้ตอบนายของข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดาที่ชราแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดเมื่อบิดาชรา พี่ชายของเด็กนั้นก็เสียชีวิตแล้ว บุตรของมารดานั้นยังอยู่แต่คนนี้คนเดียว บิดารักใคร่เด็กคนนี้อย่างยิ่ง แล้วท่านได้พูดกับข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นทาสของท่านว่า จงพาน้องนั้นลงมาให้เราได้เห็นด้วยตา ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เรียนนายของข้าพเจ้าว่า คนหนุ่มนั้นจะพรากจากบิดาไม่ได้ ถ้าพรากจากบิดาไป บิดาจะตาย ท่านได้บอกข้าพเจ้าทั้งหลายทาสของท่านว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายไม่พาน้องสุดท้องลงมาด้วยกัน จะไม่เห็นหน้าเราอีกเลย ครั้นเมื่อข้าพเจ้าขึ้นไปหาบิดาผู้เป็นทาสของท่านแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำถ้อยคำของนายข้าพเจ้าเล่าให้บิดาฟัง อยู่มาบิดาสั่งข้าพเจ้าทั้งหลายว่า พวกเจ้าจงไปซื้ออาหารมาให้เราอีกหน่อย แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายพูดว่า เราลงไปไม่ได้ เว้นแต่จะให้น้องสุดท้องไปด้วย เพราะถ้าพวกฉันไม่ได้น้องสุดท้องไปด้วย จะไม่ได้เห็นหน้าท่านผู้นั้นเลย บิดาผู้เป็นทาสของท่านจึงบอกข้าพเจ้าทั้งหลายว่า เจ้ารู้ว่าภรรยาของเราให้กำเนิดบุตรสองคนแก่เรา บุตรคนหนึ่งก็ต้องพรากจากเราไป เราว่าเขาจะต้องถูกกัดฉีกเป็นชิ้นๆเสียแน่ เราไม่ได้เห็นบุตรนั้นกระทั่งเดี๋ยวนี้ บัดนี้ถ้าเจ้าทั้งหลายจะเอาเด็กนี้ไปจากเราอีก หากเกิดภัยอันตรายแก่เขาขึ้น เจ้าทั้งหลายจะทำให้เราผู้มีผมหงอกลงสู่แดนมรณาด้วยความเศร้าสลด เพราะว่าชีวิตของบิดาข้าพเจ้าผูกพันอยู่กับเด็กนั้น บัดนี้เมื่อข้าพเจ้ากลับไปถึงบิดาผู้เป็นทาสของท่าน และคนหนุ่มนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพวกเรา เมื่อบิดาไม่เห็นเด็กนั้น บิดาคงจะตาย พวกเราที่เป็นทาสของท่านจะเป็นเหตุให้บิดาผู้เป็นทาสของท่าน ที่มีผมหงอกลงสู่หลุมฝังศพด้วยความเศร้าสลด ด้วยข้าพเจ้าผู้เป็นทาสของท่าน ได้เป็นผู้ค้ำประกันน้องไว้ต่อบิดาว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้พาน้องกลับมามอบให้แก่ท่าน ข้าพเจ้าจะขอรับผิดต่อหน้าบิดาตลอดไปเป็นนิจ เพราะฉะนั้นขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าผู้เป็นทาสของท่านอยู่แทนเด็กหนุ่มนั้น เพื่อเป็นทาสของท่าน ขอท่านได้โปรดให้เด็กหนุ่มนั้นกลับขึ้นไปกับพวกพี่น้องเถิด ถ้าเด็กหนุ่มนั้นไม่ได้กลับไปด้วย ข้าพเจ้าจะกลับขึ้นไปพบบิดาอย่างไรได้ เกรงว่าจะเกิดวิบัติแก่บิดาข้าพเจ้า